นี่คือช่อง คืนนี้มีเรื่องเล่า คืนนี้ลองนึกดูให้ดี ถ้าคุณโดยสารรถทัวร์กลางคืน แล้วมีใครบางคนมาขอนั่งข้างคุณ คุณจะให้เขานั่งไหม เธอบอกว่าขอแค่นั่งด้วยคืนเดียวเท่านั้น แล้วเธอก็ไม่เคยไปถึงปลายทาง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ผมเป็นพนักงานขายประจำบริษัทเล็กๆในกรุงเทพ และต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อย โดยเฉพาะเส้นทางสายเหนือ ผมชอบนั่งรถทัวร์กลางคืน เพราะคนไม่เยอะ และมีเวลานอนบนรถ ตื่นเช้ามาก็ถึงพอดี คืนนั้นผมขึ้นรถจากหมอชิต เวลาเกือบสี่ทุ่ม รถออกช้ากว่าปกติ เพราะมีฝนตกและน้ำขังบางจุด ผมได้ที่นั่งริมหน้าต่าง เบาะคู่ที่อีกฝั่งยังไม่มีคนนั่ง ผมดีใจ เพราะคิดว่าจะได้นอนยาวๆ ไม่ต้องมีใครเบียด รถวิ่งออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง คนเริ่มเงียบ ไฟในรถหรี่ลง คนข้างหลังก็เริ่มหลับ แต่แล้วรถจอดรับผู้โดยสารอีกคนจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เป็นผู้หญิง ใส่เสื้อคลุมสีซีด ผมยาว และเดินขึ้นมาช้าๆ เธอเดินผ่านเบาะหลายแถว เหมือนไม่สนใจใคร จนมาหยุดตรงที่นั่งข้างผม เธอยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ขอนั่งตรงนี้แค่คืนเดียวนะคะ ผมไม่ได้คิดอะไร เลยพยักหน้าเบาๆ เธอนั่งลงโดยไม่พูดอะไรอีก แค่นั่งเงียบๆ และหันหน้าไปทางกระจกตลอดเวลา กลิ่นของเธอแปลกๆ มันไม่ใช่น้ำหอมหรือเหงื่อ แต่มันเย็นและเหมือนดินเปียกฝน ผมนอนไม่หลับเลยคืนนั้น เพราะเธอไม่ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่หลับ ไม่พูด ไม่หายใจแรง บางครั้งผมแอบมองจากมุมตา เห็นว่าเธอก้มหน้า แต่ไม่มีเงา ไม่มีเงาจากแสงไฟถนนสะท้อนบนหน้าเธอเลย เมื่อรถจอดแวะพักตอนตีสอง ผมลงไปเข้าห้องน้ำซื้อของกิน หันไปมองเบาะ เธอยังนั่งอยู่ แต่เมื่อผมกลับขึ้นรถ เธอหายไป ไม่มีใครเห็นว่าเธอลง ไม่มีใครเห็นเธอเดินผ่านเลย ผมถามกระแปรรถว่า เมื่อกี้ผู้หญิงที่นั่งข้างผมหายไปไหนครับ เขามองหน้าผม นิ่ง แล้วพูดว่า เบาะข้างคุณไม่มีคนจองนะคะ และตั้งแต่รถออกมา คุณก็นั่งคนเดียวมาตลอด ผมอึ้ง พูดอะไรไม่ออก พอถึงปลายทาง ผมรีบลงทันที และสาบานว่าจะไม่ขึ้นรถเที่ยวดึกอีกเลย แต่สิ่งที่หลอนที่สุด คือ คืนต่อมา ตอนผมนอนในโรงแรม ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เบาๆ แหบๆ ขอบคุณนะ ที่ให้ฉันนั่งด้วย คืนนี้ขอแค่ตรงปลายเตียงได้ไหม ผมลืมตาขึ้น แต่ไม่กล้ามองปลายเตียงเลย นี่คือเรื่องจริงจากช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณเจอใครมาขอนั่งข้างๆ กลางดึก อย่าลืมมองให้ดี เพราะบางทีเขาอาจไม่ใช่ผู้โดยสาร ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนต่อไป คืนนี้มีเรื่องเล่า